กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่27กันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่27กันยายนครับเลข5ตัว9 3 4 4 7 9 3 4 4 7เลข3ตัวบนออก4 4 7 4 4 7เลข2ตัวบนออก4 7 4 7เลข2ตัวล่างออก06 06ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่27กันยายนครับเลข5ตัว9 3 4 4 7 9 3 4 4 7เลข3ตัวบนออก4 4 7 4 4 7เลข2ตัวบนออก4 7 4 7เลข2ตัวล่างออก06 06ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่27กันยายนครับเลข5ตัว9 3 4 4 7 9 3 4 4 7เลข3ตัวบนออก4 4 7 4 4 7เลข2ตัวบนออก4 7 4 7เลข2ตัวล่างออก06 06ฟังอีกครั้งนะครับ